คือน้ำไม่เล่นจะบอกพี่โชนค่ะ น้ำชอบพี่โชนมาก ชอบมาสามปีแล้ว น้ำทำทุกอย่าง เปลี่ยนแปลงตัวเองทุกอย่างก็เพื่อพี่ น้ำไปคัดเลือกนางรำ ไปแสดงละครเวที ไปเป็นดรัมเมเยอร์ เรียนหนังสือให้เก่งก็เพื่อพี่ แต่ตอนนี้น้ำรู้แล้วว่าสิ่งที่น้ำควรจะทำมากที่สุด และน่าจะทำมาตั้งนานแล้ว คือบอกกับพี่โชนตรงๆว่า น้ำชอบพี่โชนค่ะ
ก่อนที่หนูจะชอบใครอ่ะพี่ว่าหนูต้องไปปรับลุคก่อนนะ
แล้วหนูไม่สวยตรงไหนคะ
ตรงไหนที่ว่าสวย
คิ้วส่งตา ตาส่งปาก ปากส่งคน
คนส่งของจ้ะ
พี่ชน แล้วหนูต้องทำยังไง พี่ชนถึงจะชอบหนูอะคะ
อย่างแรกเลยนะ หนูต้องไป match สีให้เข้ากับตัวเองก่อนตรงเนี้ย
ศิลปะหนูติดศูนย์ขนาดนี้
โอ้ยถ้ามันยากขนาดนั้นเดี๋ยวพี่พาหนูไป เราจะได้เป็นคนใหม่ลุคใหม่ ดูดีกว่าเดิม ไม่ต้องตลกแบบนี้เนาะ
พี่จะพาหนูไปไหนอะคะ
ไปตรวจ personal color ไง
ตรวจ personal color คืออะไรคะ
โอ้ยไปก่อนเถอะไป เดี๋ยวพี่พาไปแต่ว่าอย่างแรกนะ หนูอะต้องล้างหน้าตรงสระนี้ก่อนนะ ไป
ล้างหน้าตรงนี้เหรอคะ
อะไร